รีวิวเครื่องเล่นวิทยุนะครับ นาฬิกานะครับ พวกนี้เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล ICZ-R ห้าสิบ นะครับ นะฮะผมจะทดสอบเบื้องต้นให้นะครับ โดยการใส่ถ่านนะครับ ตัวนี้จะเป็นนาฬิกาเป็นวิทยุครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม มีช่องเสียบสาย เอ เอ็ม เพิ่มต้นนะฮะ แล้วก็มีช่อง Line In พวก External นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านสี่ก้อนนะ ผมทดสอบโดยการใช้ถ่านนะครับ เลข serial ยังอยู่นะฮะ ใช้ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับ ตัวนี้ไม่เปลืองนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ ดี ซี นะครับ มีช่องเสียบไมค์ มีช่องเสียบหูฟัง อันนี้เป็นสวิตช์โฮนะครับ แล้วก็ตัวเสียงสเตอริโอ surround นะครับ แล้วก็ mono นะครับ ฟังก์ชันลูกค้าลองเอาไปทดสอบดูนะครับ เริ่มต้นนะ เปิดเครื่องจากตรงนี้นะครับ มันจะเริ่มอ่านนะนะฮะนะครับ ด้านข้างนี่นะครับ ด้านข้างจะมีช่องเสียบพวก Memory Card พวก Hard Disk นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบการ์ด เอส ดี card เอส ดี card นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ Micro Stick ก็คือการ์ดของ Sony เขานะฮะ อันนี้ไม่ได้ลองให้นะ ผมไม่มีนะครับ อันนี้ผมจะ test เบื้องต้นให้เฉยๆนะครับ ว่ามันใช้อะไรได้บ้างประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นเปิดเครื่องนะครับ จะตั้ง sleep นะครับ ปิดเครื่องเปิดเครื่องปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นการอัด มันจะมี memory ในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดเครื่องมามันจะ welcome อย่างนี้นะครับ มันจะเริ่มอ่านทุกอย่างที่มันเจอในเครื่องนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น volume นะครับ หาคลื่นนะ จะมีคลื่นพวกโคโค่อะไร เอฟ เอ็ม Kiss Korea Station อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็หาคลื่นก่อนเนี่ยฮะ หาคลื่น manual mem คลื่นได้นะครับ mem คลื่นได้ประมาณ ยี่สิบ คลื่นนะว่าผมคิดว่านะนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอ เอ็ม นะครับ กดรอบหนึ่งจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ นี่ฮะ mem คลื่นได้นะครับ ทุกอย่างเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ต้องลองเอาไปศึกษาใช้ดูนะ ไป translate ดูนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆได้ test คร่าวๆให้ดูนะครับว่าประมาณนี้นะครับ จะเริ่มจากคลื่น เก้าเจ็ดสิบหก นะ จนถึง เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะ เป็นคลื่นสั้นนะครับ
เดียวให้เดินก็ยังไม่ไหว
เสียงดีนะครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นเลื่อนขึ้นจะเป็น mono เลื่อนลงจะเป็นสเตอริโอ อันนี้ผมกดไปโดน record นะ มันจะมี memory ในตัวนะ เดี๋ยวผมจะลองกดเนี่ยฮะ record มันจะเริ่ม record นะฮะ อันนี้ไม่ได้เสียบ mem อะไรเลยนะ มันมี mem ในตัวนะครับ
ไม่กว้างคร
แล้วเรากด stop นะครับ
เหมือนเธอทำว่าเธอ
มันก็จะเริ่ม เนี่ยมันจะเริ่มเมมนะครับ กด stop ตรงนี้นะครับ จะเริ่มเมม แล้วเราก็มากดฟังก์ชันนี้นะครับ เนี่ยที่เราอัดไว้มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนะฮะกด play ได้เลยนี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ มันจะมี memory ในตัว มีระบบตั้งนาฬิกานะครับ ประมาณนี้นะ
ไม่กว้าง
เนี่ยกด next ได้นะที่เราเมม
On the seat of a bicycle built for
อันนี้ที่ผมเมมไว้นะครับ
Children.
นะฮะได้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็เลือกดูที่เราเมมไว้นะฮะมีโฟลเดอร์หนึ่ง สอง สาม สี่อะไรประมาณนี้ เอฟ เอ็ม กับแปดสิบเก้า เมื่อกี้เรา ก๊อปจากแปดสิบเก้ามา มันก็ record จะอยู่ในนี้นะครับ เข้าไปใน memory มีสองนะครับ อัดประมาณวันนี้ประมาณนี้ เนี่ยที่อัดเมื่อกี้นะโอเค จะมี memory ในตัวนะครับ ไม่รู้เมมได้เท่าไหร่ไม่รู้นะ ผมทดสอบคร่าวๆดูให้นะครับ เมมคลื่นได้ record ได้หน้าจอไฟติดนะครับ เนี่ย ที่เมมไว้เล่นได้หมดเลย
On the seat of a bicycle built for two.
นี่ฮะส่วน เอฟ เอ็ม เอ็ม ก็กดมาได้เลยก็จะเล่นได้
ก็จะ
ก็จะหาคลื่นได้แบบ manual นะครับ แล้วก็ที่เมมไว้เนี่ยได้หมดนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เครื่องสภาพใหม่นะฮะหน้าจอยังมีพลาสติกติดอยู่เลยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นะครับ อธิบายคร่าวๆนะฮะทดสอบให้คร่าวๆนะครับ ไม่ได้ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ